โอ้น้องเพิ่นกระจกทำเลยปลาบ่หาม ปลายัง
ขอปลาดุก
อ๋อ โอ้ได้สองเลยบ่
สองเซตสอง
โอ้พี่น้องหาได้เห็นปลาคอใหญ่ โอ้แล้วมันดิ้นไปนะฮะ
ฮะ
ฮะ ใส่คลองนี่ โอ้
เหี่ยงแล้วจังฮักมันเหี่ยง ก็พอสิไปใส่
ใส่ปอสองโตแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้องปลาดุกปลาดุกหลายขนาด
แต่รุ่นนี้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็ยังอยู่หนองปลาคือเก่าเนาะพี่น้องก็เป็นเวลา6 โมงเช้าพี่น้องก็ยังอยู่หนองปลาคือเก่าเนาะ หนองปลาเฮากะดูดบกเลยเนาะพี่น้องก็สิมาทำการ เก็บปลาพี่น้องมื้อนี้
ก็ต้องเอาพื้นมาดังไฟเผาปลาซะก่อน
<laughs> ทางนี้ก็เอาฟืนมาดังไฟแล้วพี่น้อง ดังไฟเตรียมไว้กินข้าวเช้าเนาะ ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาก้อยปลา ปลาขาวปลาปากก็ลายขนาดพี่น้อง เป็นเวลา2 มื้อเนาะดูดปลาพี่น้องดูดตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังบ่ทันบก มา ซ้ำเช้าพี่น้อง มาดูดเอายามเช้าเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาสิดูดยามกลางคืนกะมันบกกะมัน เก็บปลามันบ่ค่อยเห็นพี่น้อง ก็เลยสิมาเก็บเอายามเช้า ตัวคือบ่คัดของนะครับคือบ่คัดแอวรถของนะ
ล้างมือก่อน
โอ้ซุมอ้ายเพิ่นก็พากันเก็บอยู่ กลางหนองพ่อพี่น้อง โอ้ยขึ้นล่มแท้นี่ ปลาขาวอยู่ในสะดุ้ง เก็บเอานะครับปลาในสะดุ้งนี่ เนาะ โอ้ โอ้หลายเลยปลาขาว เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลายังไง ปลายังไง ปลาขอหรือปลาดุก
ปลาดุกหมุนตีน
นี่ได้เลยพี่น้อง ปลาขอแล้ว นี่ ปลาขอน้อย ปลาขอปลาดุกหลายขนาดพี่น้อง
ลงมากับบรรเลงเลยจักหน่อยเนาะ
ปลายังปลาขอวะ
ได้ปลาขอตัวน้อยๆนึง
อ๋อ เออติดตามม่วนพี่น้อง เด้อพี่น้องเก็บปลานำกันเด้อ เข้าหูเข้าโกนคือสิลายปลาขอปลาดุก เอี้ยนก็มีได้พี่น้องในหนองนี่ เมื่อคืนนี่บ่จอนเห็นตัวพวกใหญ่นะ
โทษนะครับ
เอ้า
ไปเบิดซะ
เอ้า
ด่าใช่หมักหอย โอ้ยเนาะ
<laughs> บอกกระตาเอาขู่มานำเนาะ
ขายได้เด้อพี่น้องเนาะ
ปลา มีไฟได้ปลาคอใหญ่เลยบ่ได้นี่ ขอบปลาดุกโหเข่าโกนโห
นี่ตัวใหญ่
ใช่ ไป
เอาทานครับคอนคุ้มเนาะ
โอ้น่าบอกเอาถังมาใส่บ่ไอเอาถังมา โอ้ปลาขาวลายเลย อ๋อพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เนาะ
นี่เรียบร้อย
ปลายัง
สูตร
ปลาสูตร โอ้ปลาสูตรคือตัวใหญ่แท้
อันนั้นนี่
ผู้ตัวนั้นกับปลา
แล้วแย่งทุกมัวเลย ปลาเขา
ปลาใหญ่ยันเข้าหูเข้าโกนเบิดอยู่
โอ้โห เจ็ดตัว เดียว มันก็อีกคู่หนึ่งจมน้ำ หมดเท่านี้แหละ รอด หลุดแน่
เดี๋ยวมาจูดเอา
ใช่ปลา
คุ้มน้ำไว้
อ๋อน้องพี่น้องปลาทั้งปลาทั้งหอย ทั้งปลาขอปลาดุกห้างเงี้ยงนะบ่ในรูปบ่ได้ห้าง อ๋อ
ยังมันงมขับกระดุกกระดา เห็นอยู่ จบอยู่
นี่มือโปรใช่เห็นว่านี่
โอ้โหน้องเพิ่นได้ปลาดุกกันทั้งผู้ โอ้ยคือเอาดังขุบมันอยู่เบิ้งเสียวดังขุบมาตักปลาขาวนี่
นี่โอ้ยจะทำมัน
เมื่อห่มน้ำเมียเด้
จังจับง่ายเบิ้งไปเอาดังขุบก่อน
เมื่อเนื้อเฮาหัวเด้
<laughs>
เมื่อห่มก่อน เขาเก็บแล้วหัวสิ เมื่อห่มก่อนหัว
มันคือบึ้งไงเด้
โอ้พี่ปลา
บ่ห่มบ่ได้เช้าได
โอ้
เพราะว่า เอาบึ้งตอดรถ
ตอนนี้ปอจอนก็สิเอาดังขุบมาตักเอาพี่น้อง กระตองมาตักเอาเนาะ ยังจับง่าย
ไว้ละเคยนอนครับ
โอ้ปลาเป็นพอด ตักเอาปลาน้อยพี่น้องนี่ ยังจับง่าย มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง จับปลาพี่น้อง
ได้กินเพื่อนอยู่ไรกัน บ่ได้ห่อไว้บ่หัวมัน
อันนี้เป็นปลาธรรมชาติเนาะ
บ่ได้ห่อไว้บ่หัวกะโหลก
บ่ ต้น เอาอันนั้นใส่นะ ปลามันเต้นในหัวนะเอาแยงพันดีกว่า
โอ้โหปลายัง เป็นไงฮะ ปลานี่ขึ้นหลายเลยเดียวปลาธรรมชาติเลยเนาะนี่ปลาขาวนี่ ปลาขาวเห็ดอะไรเนี่ยก้อยเหรอ ก้อยสมหมุดแดง
และปลาธรรมชาติมันบริข้าวนะ บุญยมลงน้ำเลยเนาะยาม วัดไปก็ยังพ่อ
พ่อเรือนมันแล้ว มันเรือนมัน
โอ้คนได้ปลายังปลาดุกบ่
ยังหัวช่อง ตัวผูมันโชว์ดูฮะ ถ้าใจไวขั้นแหละ เอ๊ะมันเนี่ยหุ้มอยู่ไกลกันแล้ว
จักโตตัวเดียวเนี่ย โอ้ เป็นโกนหรือเป็น
เป็นห้อยตีน
อ๋อ
เหยียบลงแล้วมันเข้าไปอยู่ในห้อยตีน
โอ้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกนาเฮา โอ้จอนบ่กล้าจับแล้วจะมันปักมือ ปักมือไอ้นอนไห้แล้วแหละเนี่ย โอ้ยังบ่ทันเบิดอยู่
บ่หลายเนาะ
ไม่ช่วยลึกเนี่ยไม่ใช่หรอ ที่ต้มลึกกว่า มันหมุนไปทางยาเลย
มันตม
ที่ต้มลาย เขาเรียกว่ามันขึ้น
อื้อ โอ้
ท่านแต่สอง
ทันแต่ซองติ
ไปทางไหน
เอาจอนก็หาตักเอาปลาน้อยก่อนพี่น้อง ตักเอาปลาน้อยก่อนโอ้ เอียนว่างนะมีคนได้หรอบ่ ได้บ่ น้ำก็ยังหลายนะพี่น้อง เดี๋ยวดูดน้ำหมออีกก่อนจับง่าย โอ้ยพี่แลบ่อนปลาสิเข้านี่ ตามหูตามถ้ำนี่ โอ้เจ้าหัวช่องอยู่บ่จัก ในโกนนี่เบิ่งแล้วนี่ เจ้าว่าเข้าโกนนี่บ่จัก
รักบ้านนี้เอาเบิ่งให้ได้บ้านนี้ขุดหูขุดกูนี่ เอาปลาหน่อยไปก่อน คอยคนมัน
หาเก็บปลาน้อยก่อนติปลาใหญ่ยังเอาทีหลัง
ที่ต้มมันที่ทับปลาใหญ่เอาปลาหน่อยไว้
ลงน้ำบกลง เรือควันปูดแค่เลย
<laughs> โอ้น้องพันกระจกทำเลยปลาบ่หาม ปลายัง
ขอปลาดุก
ปลา โอ้ได้สองเลยบ่
เซตสองเซตสอง
โอ้พี่น้องหาได้เห็นปลาคอใหญ่ โอ้แต่ว่ามันดิ้นไปนะฮะ
นะ
ฮะ ใส่คลองนี่ โอ้
เหี่ยงแล้วจังฮักมันเหี่ยง
อันนี้เทเซเทซะนะ
เอาปลาก่อน
ยังมีอยู่นะ
ต้นเออนี่นะ ไม่ต้นนี้มันยังมีน้ำอยู่บ่เนี่ย
<laughs> พ่อปะ
มันตั้งขึ้นในตู้ บ่พอสิไปใส่
ใส่ปอสองโตแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้องปอปลาดุกปลาดุกหลายขนาด
แต่รุ่นนี้ แต่รุ่นบักใหญ่
ปลาดุกหน้าเฮาบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องมีแต่รุ่นนี้เนาะ โอ้เสียวอะจกแนวนี้ย่ามันปักมือโอ้โหปลาคอ
ทุกวันน้อยจะโคตร เอามุน
ได้อีกแล้ว โอ้คือหมานแท้วะ
โอ้ยคนมันหมานแต่ใดมา
ดูกี่วัน
มีแต่ดุกทั้งนั้น
บื้นกับหูนี่แหละป่า
อ๋อ
คืนนี่เคยขวาผ่าน
เนี่ยเทใส่เลย
มีแต่อันนั้นลาย
ปักมือเลย
เอาเสียมนะขุดเอา
สิได้นอนให้แล้วบัดนี้
หาเสียมหาเทิงหาเสียม เป็นยูทูบเบอร์เลย ชกบนมาหู
เบิ่งดูใช่เบิ่ง
อะไรเบิ่งบ่โอ้ยเอาไปดูก่อน เอาตรงนี้เหรอหูนี่
<laughs>
ดูก่อน
เสียวคือหยังยามมันปักมือ
โอ้ย ลูกสิบตีน
โอ้ยเบิดล่ะ
เมื่อไหร่
พี่หูพี่มันจะหูพี่
ผู้ปลาขาวน้อยผู้ไหลเข้าสะดุ้งเบิดพี่น้อง มันไปตามน้ำไหลเนาะ ไอ้เพิ่นเอาสปา หลายแท้ โอ้พี่น้อง นี่แต่ปลาขาว
ของก็ของ
ปลา ขับตึกสะดุ้งถึกเอานี่แบบว่าคือสิ ดีใจขนาด โอ้ปลา โอ้ทางพี่กะ โอ้หัวจิ้มจีมกันอยู่พี่น้อง
แล้วหม้อเก็บก่อน
ว่าจ้างไว้ก่อนเหรอ
มันน้ำอยู่เลย น้ำพูด
นี่ทางพี่กะ โอ้
ลูกน้ำมันนี่สิ
อ๋อ
น้ำมันคืน เห็นไหลไหมก่อน ป้านไว้นานนะน้อย ป้านไว้นานนะจุกเขามาเรามา
พี่น้องปลา
บ่ป้านแล้วเอาน้องนี่เบิดแล้วหรืออะไรไง มันนั่นเบิกเลย
โอ้ทางพุ่นก็เอาแต่ปลาขอปลาดุกพี่น้อง พอจอนก็หาเก็บเอาปลาน้อยก่อนเนาะ
เอามาเลยมาเบิ่งดูในถังหมดเลย
นี่พี่น้องปลา
ยังมันเคาะเบิดเลยเนี่ย
แต่ปลาขาว
เคาะแถวดองพึ่งกูแถวยับกันปลาขาวละลาย ปลาจริง
แต่ละปีเจ้าก็ดูดบ่หรือว่าบ่ได้ดูดฮักกันดูดปีนี้
เช็คแล้วเขาอยู่
อ๋อ
ดูแต่ปีเต็งอยู่ปีแต่ไทย
อ๋อ ปลาขาวน้อยกับลายขนาดพี่น้องยันได้เก็บเบิดมืออยู่มื้อนี้ โอ้ทางพุ่นกะ
เชื่อพระเอกเชื่องู
ปลาขาวหัวช่องอยู่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบจรกัดสิคอโตไปเก็บปลาก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาเก็บแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาสรุปว่าสิได้ปลาหลายซำใด ตอนนี้ก็เช้าเก็บเนาะพี่น้องก็ ผักกินข้าวเช้าเนาะ ปลาเฮาก็ยังทัน เก็บเบิดก็สิมาเลือกเอาปลา น้อยปลาใหญ่ออกพี่น้อง นี่แต่ปลาขาวพี่น้องปลา คัดเนาะตัวน้อยตัวใหญ่ ทางนี้เป็นปลาขอปลาดุกเนาะพี่น้องกะสิคัดไว้เนาะ ประมาณ 3-4 โลเนาะปลาขอปลาดุก
ไม่ขายยาก
มันเลง
พากันมานั่งเซาเมื่อยเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำก็สิพากัน สูบต่อเนาะ ทางพุ่นมันก็ยังบ่ทันบกปานใดพี่น้อง
ปิ้งปลาแบบธรรมชาติบ้านนาสวรรค์บ้านนาอยู่ไสนี่แหละสวรรค์บ้านนามันอยู่นี่แหละ
<laughs> โอ้พี่น้อง
ถามหาอย่างไก่
หนูไม่ได้ขาเสีย
ปิ้งปลาขาวสดๆเนาะ
ปลาหางแดง
ถ้าอันผู้นั้นนะผู้ปิ้งนะหมอว่าวนะว่าวคักๆเฮ้ยหมอ
ทางพุ่นกับปิ้งหนูพี่น้อง กินปิ้งหนู กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นกับพากันลงไปงมปลาต่อเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง